กินไข่ข้าวค่ะ ไข่ข้าว เป็นตัว ยังชอบที่มันเป็นตัว ตัวเล็กๆ เขาก็บอก แต่ละวันหาแต่ของกิน ก็ไม่เวียงทำคลิปเนาะ งานการไม่ทำหาแต่ของกินก็ใครจะไม่ทำงาน ทำงานก็จะให้ทำอยู่ทั้งวันเลย ไอ้ที่กินหาอะไรกินนี่ก็คือทำคลิป ทำคลิปลง YouTube คนเราเนาะ อคติหาอะไรหาแต่อะไรจะมาพูดให้ไม่เวียงแต่ก็ส่วนน้อยหรอก ไม่อยู่ไม่กี่คนหรอก สองสามคน งานการไม่ทำสงสารแม่ผัว แม่ผัวฉันน่ะไม่ได้ทำอะไรเลย งานบงงานบ้านอะไรกับข้าวกับปลา รดน้ำผักรดสวนแม่เวียงทำเองหมด นอกจากที่อยู่นาเขาถึงจะได้ทำเองทีนี้มาบ้านแม่เวียงเป็นคนทำให้เขา หุงอาหารขึ้นตั้งโต๊ะให้ทำเสร็จเรียกมากิน นี่แม่เวียงไม่ได้ว่าแม่ผัวนะ คือพูดให้ฟังคนที่ว่าแม่เวียงไม่ทำงานแค่นั้นเอง แม่ผัวเขาก็ดีเขาไม่ได้พูดอะไรหรอก